สวยไหมสวยไหมพี่ดูดูผักกาดขาวสวยไหมผักกาดขาวสามสิบเอ็ดวันของพี่เอ๋ครับผมเอ่อวันนี้แสงเหนือเข้ามาติดตามผลงานที่ให้ผลิตภัณฑ์ของแสงเหนือให้พี่เอ๋ไปใช้ แล้วผลงานก็ตอบสนองดีมากผักกาดขาวสามสิบเอ็ดวันสวยมากนี่พี่เอ๋ใช้ดีไหม
ดีดีต้องยอมรับว่า
ต้องยอมรับว่าดีมาก
ต้องยอมรับว่าเมียหลวงใช้ได้อืม
เมียหลวงเป็นสารเร่งรากฟื้นฟูดิน
ใช่
โตสะใจโตถูกใจ
โตโต ใช่
นี่แล้วก็ เอฟ ซี บางคนไม่ค่อยมั่นใจว่าพี่ว่าเลมูทูธใช้ได้ดีไหมพี่พี่พี่ใช้งานจริงพี่บอกเลย
ดี ณวันนี้ยังใช้อยู่เลยเพราะว่าการทำเกษตรถ้าเราได้ต้นทุนที่ต่ำ
อ่า
มันก็จะดีกับเราไปแต่ถามว่ายังอยู่นะยาตัวนี้ฉีดอยู่ได้สบาย
เออ สามสิบห้าวันแล้วอยู่สบาย
สำหรับผักกาดอายุสั้นอยู่ได้สบาย
ไม่ คะน้าก็ได้สามสิบห้าวัน
ได้
แล้วก็กวางตุ้ง
พวกตุ้งนี่พลาดเลย
สบายเลย
สบายเลย
อายุสามสิบ
ใช่
สามสิบห้าวันเนี่ยอยู่ตัวนี้อยู่
อยู่เลย
แล้วถ้าเกิดคะน้าเกมยาวนิดนึงเราค่อยขยับ step ยาขึ้นไปนี่แต่เมียหลวงการันตีว่าดี
ค่อยเป็น สเต็ปยาขึ้นไป แม่แม่หลวงใช้ได้เลย
นี่มาดูมาดูพี่เขาทำไร่นี่นี่นี่
ผ่าน ใช้ได้เลย อืม
ครับมาดูใกล้ๆดูมีหญ้าไหมนี่ เอฟ ซี ต้องดูนะทำหญ้าเอ้ยทำไร่ต้องเตียนนี่ทิวไปโอ้โหสวยปะพี่ของพี่นี่ได้ข่าวว่าเย็นนี้จะมาตัดแล้วเหรอ
ใช่เป็นแชร์
เป็นผักแชร์นะครับนี่เขาเรียกว่าผักแชร์ผักกาดขาวสามสิบเอ็ดวันตัดเข้าตลาดสีเหมืองราชบุรีนี่ใช้ดีจึงบอกต่อนี่ตัวจริงตัวจริงโอเค
ตัวจริง